คุ้มไหมวะเนี่ยตาย ตายเล่านะคุ้มไหม นี่โอ้สวยตัวนี้สวย ไอ้ตัวนี้เป็นหมื่นหรือสองหมื่นได้ไหม สองสองห้านะ
สภาพสดๆสองหมื่นห้า
อืม <coughs> อุ้ย Black Sabbath ลายนี้ไม่เคยเห็นเลย ตัวเล็กมากเลย Black Sabbath อันนี้หายากนะครับของวง Black Sabbath เป็นลายนักบิน
แล้วหน้าผ้าเทพเลย
แต่ก่อนตัวละห้าหมื่นฮะอันนี้
ใช่ปีที่แล้วก็ห้าหมื่น
สามสี่ ห้า หกเจ็ด <coughs> นี่
สี่ห้าปีแล้ว
Black Sabbath สวยไอ้นี่หายาก พวกนี้มันเป็นของหลักหมื่นอยู่แล้วนะแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนมีหรอกพวก Black Sabbath อย่างเงี้ย
ก็ต้อง
อันนี้มัน Black Sabbath เจ็ดแปดนะโอ้โหนี่ปีเจ็ดแปดนะแต่ก่อนแบบนี้ผมก็เก็บไปเยอะแต่ว่าจะอยู่ที่โคราชเยอะ โอ้โห Black Sabbath ลายแต่ละลายดูดิ มันเป็นหายากของวงเนี้ยนะมันไม่ค่อยได้เจอหรอกพวกวง Black Sabbath พวกนี้